ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณครู
Good morning, student.
Good morning, teacher.
How are you today?
Yes, I'm fine, thank you, teacher.
What's color?
Yellow. Yellow.
Okay. What's color?
Black.
Red.
Black.
Black. What color?
White.
White. Okay. What's color?
Black. Black.
No.
Brown.
Brown. Very good.
Brown.
ตบมือให้กล้องหน่อยลูกเก่งมาก อ่า What's color?
Sky blue. Sky blue.
Sky blue. โอเคบวรเก่งมาก What color?
Green.
Green โอเคนะคะอ่าการที่เราใช้ภาษาอังกฤษสังเกตไหมคุณครูจะใช้ภาษาอังกฤษกับเด็กๆทุกคนเลย เพราะว่าภาษาอังกฤษมีความจำเป็นในชีวิตประจำวันเราไหมลูก มีความจำเป็นนะคะ เพราะว่าโลกสมัยนี้เนี่ยเราอยู่กับเทคโนโลยี เทคโนโลยีบางประเภทบางอย่างอย่างโทรศัพท์โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ มันต้องใช้ภาษาอังกฤษไหมลูก ใช้ต้องใช้ภาษาอังกฤษ A ถึง Z เนี่ยเราต้องรู้และ A ถึง Z เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะคะ มันต้องเรียนควบคู่กันไป อ่ะ one two three four five อ้าว number
Number one, number two, number three, number four, number five, number six, number seven, number eight, number nine, number ten.
โอเค จริงๆแล้วเรานับได้ถึงเท่าไหร่ที่คุณครูสอนเนี่ยหนึ่งหมื่นใช่ไหมคะ จริงๆ ทุกคนนับได้ถึงหนึ่งหมื่นที่คุณครูสอนนะคะ อ่ะ ประเมินหนึ่งครั้ง ประมือสองครั้ง ประมือสามครั้ง Head Head Shoulder Ear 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 Mouth Nose Eye Hair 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 อ่า hair คืออะไร
ผม
ผมเก่งมาก hair คือผม finger
Finger นิ้วมือ
finger นิ้วมือ toe toe
นิ้วมือ นิ้วเท้า
อ่า นิ้วเท้า foot
ฟุต
foot
ฟุตเท้า
เท้า เท้า
เอามาเต้น
leg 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 leg
ขา
leg คือ
ขา
ขา Knee
หัวเข่า
arm
แขน
again
แขน
again
แขน
arm again
อา
again
อา
again
อา
again
นิ้ว
อ่า again
Finger
again
Finger
again
Ear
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 again
Ear
again
ก็ได้ดีได้เลย
Hair Hair อ่ะ again
เออเออ
Head Head อ่ะโอเคนะคะอ่ะเด็กมีระเบียบ
เด็กมีระเบียบนั่งให้เรียบร้อยอย่านั่งเหม่อลอยลมพัดหลับไปแหกไปใครว่าจะว่าเราได้นั่งดูต่างไปนั่งให้เป็นระเบียบ
อ่าวันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรกันเด็กๆบ้าน
นี่เขาไม่
บ้านวิทยาศาสตร์น้อยในหัวข้ออ่านตามครูภูเขาไฟระเบิด
ภูเขาไฟระเบิ
อ่าอยากรู้ไหมว่าภูเขาไฟระเบิดมันเป็นไงอยากรู้ไหมคะอ่าอยากรู้ต่อไปอีกอันหนึ่งหมุดลอยน้ำ
ด หมุดลอยน้ำ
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 อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ากิจกรรมภูเขาไฟระเบิดและหมุดลอยน้ำมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ
เราหมุดลอยน้ำก่อน
เราเดี๋ยวเราขึ้นมาตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะเห็นอุปกรณ์อ่าก่อนอื่น
คือกับอาหาร
คุณครูถามว่าการเรียนวิทยาศาสตร์มันช่วยทำให้เราเป็นเด็กยังไงคะ
เด็กที่สังเกต
เออเด็กช่างสังเกตเด็กอะไรคะ
เฮ้ยทำแม่เหรอ
เด็กช่างคิดเก่งมากค่ะเป็นเด็กช่างสงสัยเก่งมากค่ะและกระบวนการเหล่านี้มันคือการพัฒนาอะไรของเรา
แล้วกระเป๋า สมอง
การพัฒนาสมองทำให้สมองของเราเนี่ยได้คิดได้ได้ทำงานอยู่ตลอดมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีสติปัญญาที่ดีขึ้นเด็กๆชอบไหมสี่กิจกรรมที่คุณครูทำให้ให้ทำน่ะชอบไหมลูก
ชอบ
หนูชอบไหมที่เราทำกันมาเนี่ยอ่ะกิจกรรมแรกคืออะไร กิจกรรมแรกคือ
สนุกกับฟอง
อ่าสนุกกับฟองสบู่เก่งมากกันดั้มอันที่สองคือ อันที่สองคืออะไรลูก
กระดาษกระดาษ
อะ
กระดาษฟองน้ำนะ
กักน้ำกักน้ำไว้ได้อันที่สามคือ
ไว้ได้ ได้ฟองสเปอร์
no อันที่สามคือเมื่อวานนี้เองเมล็ดพืช
เมล็ดพืชลอย
เต้นระบำเมื่อวานเมล็ดพืชเต้นระบำกับอะไรเมื่อวานเมื่อวานอีกอันหนึ่ง
ระบำ น้ำโซดา
เมล็ดพืชเต้นระบำกับอะไรลูก
ก็โซดาโซดาละลายของน้ำตาล
การละลาย อ่าการละลายของน้ำตาลเราเรียนแล้วต้องมาจำนะไม่ใช่มาเรียนมาเรียนอย่างเดียวแล้วฉันก็ลืมกลับบ้านไปฉันก็ลืมอ่ะพร้อมที่จะทำกิจกรรมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
อ่ะเมื่อพร้อมแล้วคุณครูกิจกรรมนี้เขาเรียกว่าภูเขาไฟระเบิดใช่ไหม
ได้
คุณครูขอให้ทุกคนเอาดินน้ำมันทั้งหมดที่ทุกคนมี
ว้าว
ปั้นเป็นภูเขาขึ้นมา
ว้าว
อ่าเคยเห็นภูเขาไฟไหม
โอ้พูดเก่งตรงนี้หมดเลย
อ่า
เฮ้
ปั้นมาเลย เอารวมกันแล้วปั้นเลย ไม่ต้องไปเสียดายเดี๋ยวครูอาจจะให้ไหมนี่ ไม่ต้องไปเสียดาย คุณครูเดี๋ยวให้ใหม่เลยปะรวมมาให้หมด รวมทุกอันให้หมดเลย
รวมเลย
อ่ะแล้วปั้นภูเขาไฟมาลูกใหญ่ๆหนึ่งอัน
ตรงนี้มัน
แล้วก็อ่ะฟังนะ ทุกคนจะมีฐาน
สวยมากอ่ะ
ทุกคนจะมีถาดอย่างนี้ใช่ไหมลูก ทุกคนจะมีถาดอย่างนี้ใช่ไหมลูก เดี๋ยวคุณครูขอให้ทุกคนปั้นภูเขาไฟไว้อยู่ตรงกลางนะ เพราะตอนเลยที่มันระเบิดเนี่ย ระเบิดออกมาเนี่ย
โอ้ my god
จริง จริงน่ากลัวมาก เดี๋ยวทุกคนจะ ว้าวว้าวอย่างนี้เลยอ่ะ อ่ะ โอเคไหม You understand? You understand? ขอให้ทุกคนใช้ดินน้ำมันให้หมดนะคะ ใครใช้ไม่หมดคุณครูจะไม่ให้ทำภูเขาไฟ ในภูเขาไฟต้องมีรูอยู่ด้วย เพราะว่าถ้าภูเขาไฟไม่มีรู ลาวามันจะโผล่มาได้ไหมคะ ไม่ได้ภูเขาไฟต้องมีรู ขออันใหญ่ๆเลยนะ ขออันใหญ่ๆเลย
ใหญ่เลย
ให้เวลา สิบ นาที
โอ้ยเฮ้ยมาเลย